รถแต่ละประเภทขับเร็วเท่าไหร่ถึงไม่โดนปรับตังค์รถบรรทุก 2.2 ตันขึ้นไปห้ามวิ่งเกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถนนมันจะพังระวังกันหน่อยรถโดยสารรถเมล์มินิบัสอย่าเกิน100ผู้โดยสารไม่ได้มีเฉพาะวัยรุ่นนะเว้ยผู้สูงอายุก็มีรถโดยสาร3ล้อ4ล้อปอรถลากอย่าเกิน65เดี๋ยวผู้โดยสารร่วงกันมันเตี้ยรถโรงเรียนส่งนักเรียนก็อย่าให้เกิน80เวลาเกิดเหตุอะไรจะได้ไม่ร้ายแรงมอไซค์นั่นไงว่าแล้วพวกเองต้องกระตุกไม่เกิน80พอแต่ทุกทีที่เห็นแม่งเล่นหมดปอกเลยบิ๊กไบค์ไม่เกิน100แต่กูพูดไปมึงไม่ฟังหรอกเพราะโรงงานให้ม้ามึงมาเยอะรถยนต์ส่วนตัวห้ามเกิน120ถ้าเกินนี้เดี๋ยวโดนกล้องอย่ามาร้องนะสุดท้ายไอ้พวกที่ขับต่ำกว่า100แช่ขวาเวลาโดนด่ามาไม่ต้องเขินนะเพราะว่าเขาต้องแซงซ้ายมันอันตรายช้ากว่า100มันก็เข้าซ้ายไปไม่ต้องขวาแม่งไม่หายคันสักทีเลย